ก็ ประเด็นความห่วงใยก็คงจะเป็นความห่วงใยในส่วนของเรื่องสุขภาพแหละครับ ในฐานะที่เป็นหมอแล้วก็ดูแลเรื่องการควบคุมโรค นะครับ ตอนนี้โรคต่างๆเนี่ยเริ่มระบาดมากขึ้น นะครับ เชื้อโรคมันก็พยายามเอาตัวรอดเนาะเราหาวัคซีนมาเขาก็พยายาม กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เห็นข่าวว่าตอนนั้นเป็นเชื้ออินเดียบ้างเชื้อแอฟริกันบ้างเชื้ออังกฤษบ้าง นะครับก็หลากหลาย เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือหมั่นดูแลตนเองนะครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง นะครับหมั่นออกกำลังกายนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่านอนดึก นะครับ และท่านที่จะไปฉีดวัคซีนเดี๋ยววันที่จะไปฉีดก็นอนแต่หัวค่ำแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับเขาแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆ งดเครื่องดื่มที่เป็นพวกแอลกอฮอล์งดออกกำลังกายนะครับ วันสองวันก่อนไปฉีด นะครับ ด้วยความเป็นห่วงก็อย่าลืมว่าสวมหน้ากาก เว้นระยะห่างและก็ล้างมือกันบ่อยๆ อันนี้คือ ตัวที่สำคัญที่สุดนะครับ ถึงแม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องใช้ กลยุทธ์เหล่านี้อยู่นะครับ เพราะว่าการใส่แมสเป็นประจำเนี่ยจะช่วยลดการติดเชื้อได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าใส่แมส2คนมาคุยกันเนี่ยคนหนึ่งติดเชื้อคนหนึ่งไม่ติดเชื้อเนี่ย โอกาสติดเชื้อไปสู่กันแค่ 5% เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าคนป่วยไม่ใส่แมสมาคุยกับคนที่เราใส่แมสเนี่ยติดเชื้อไปหาคนที่ใส่แมสได้ 70% ถ้าไม่ใส่แมสทั้งคู่คุยกันติดกัน 90 ถึง 100% เลย เพราะฉะนั้นแมสสำคัญหน้ากากสำคัญ นะครับ จะเป็นหน้ากากอะไรก็ได้ครับ หน้ากาก อนามัย หน้ากากผ้า อีกอันหนึ่งที่อยากเน้นก็คือล้างมือ นะครับ ถ้าท่านไปสัมผัสเชื้อมันจะติดอยู่ตามมือ แล้วก็เข้าไปตามบริเวณที่เรามีรูนะ รูตา รูจมูกอะไรต่างๆ ถ้าเมื่อไหร่ท่านไปจับสิ่งของเสร็จปุ๊บมาป้าย มาขยี้ตา มาแค่จมูก มาแค่หูมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายได้สูง เพราะฉะนั้นการล้างมือเลยมีความสำคัญ ไม่จำเป็นต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับ ลำพังไวรัสตัวนี้ใช้ผงซักฟอกใช้สบู่ก็ตายแล้ว นะครับ ขอให้ล้างบ่อยๆครับ สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือ ฉีดวัคซีนครับ 4ข้อสำหรับป้องกันโรคโควิด ฝากไว้นะครับ ด้วยความห่วงใยครับ